ฟีเจอร์ใหม่ที่จะมาใน Microsoft Windows 11 นะครับ Build 25247 ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือนาฬิกาที่แสดงผลที่ Taskbar นอกจากจะมีหลักชั่วโมง หลักนาทีแล้ว ยังมีหลักวินาทีอีกด้วย มันใช่เรื่องจำเป็นนะ ผมอ่านข่าวนี้แล้วผมก็งง ผมก็ไม่เข้าใจ เขาขึ้นหัวเลยนะว่า และแล้วสิ่งที่หลายคนรอคอยก็มาถึงจนได้ Microsoft ได้ปล่อย Windows 11 Insider Preview นะครับ เป็น build ที่ยังไม่เป็นทางการนะครับ เรียกว่าเป็น build beta เป็น Preview Beta ชื่อ build ว่า 25247 นะครับ เพิ่มฟีเจอร์ในการตั้งค่าโชว์เลขวินาทีบนนาฬิกาบนตำแหน่งของ System Tray ที่ด้านล่างขวาได้แล้ว ก่อนหน้านี้ฟีเจอร์นี้ไม่ใช่ไม่เคยมีนะครับ เคยมีแล้วอยู่บน Windows 10 อยู่ดีๆ ก็หายไป โดนตัดออกทิ้งไปนะฮะ หลายอย่างโดนตัดออกไปอย่างเช่น drag and drop never combine preview หน้าโฟลเดอร์นะครับ หายไปหมดเลย แต่วันนี้หลาย ๆ ตัวก็ทยอยกลับมาและแน่นอนครับ ไอตัวเลขหลักวินาทีก็จะกลับมาด้วยเช่นกันใน Build 25247 นี้นะครับ งงเลย คุณผู้ชมคิดว่าเรารู้เวลา คือเราดูไอตัวเลขนาฬิกาบนหน้าจอ taskbar เราเนี่ย เราก็ดูเราแค่อยากรู้ว่ากี่โมงกี่นาที เช่น3ทุ่ม27 เราต้องอยากรู้ด้วยเหรอว่า3ทุ่ม27 กับอีก 15 วินาที มันจำเป็นไหม มันเอาไปใช้เรื่องอะไร หรือว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ต้องเอากลับมา มันดูแปลกๆ ในขณะที่ผมกำลังเช็คข่าวตรงนี้นะครับ ทีมงานก็บอกว่าอาจจะเป็นแบบว่าพวก bid นะ พวก bid นัก bid <laughs> ประมูลของ bid ของ ซึ่งมันจะต้องมีการช่วงชิงเวลากัน หรือบางคนที่เป็นแบบพวกช้อปปิ้งวันสำคัญของเดือน เช่น7/7 8/8 11/11 12/12 พอเที่ยงคืนเป๊ะปุ๊บเนี่ยหลักวินาทีปุ๊บต้องรีบเข้าไปกดเอาของไปสั่งซื้อของ ถ้าพูดมุมนั้นเนี่ย คนที่ประมูลของคนที่สั่งซื้อของคนที่ต้องแข่งกับเวลา แต่ส่วนใหญ่คนที่แข่งกับเวลานะเขาจะเปิด Atomic Clock ต่างหากอยู่แล้ว เปิดโครมมาหน้าหนึ่งนะ แล้วพิมพ์คำว่า Atomic Clock มันจะเป็นนาฬิกาที่แบบว่าเที่ยงตรงสุดๆแล้วนะครับ นาฬิกาในเครื่องเราเนี่ยเน็ตมีปัญหาเล็กน้อยเนี่ย มันไม่สามารถอัปเดตข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้ นาฬิกาก็เพี้ยนได้ ต่อให้มีหลักวินาทีก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะฮะ นอกจากตัวฟีเจอร์หลักวินาทีที่เพิ่มขึ้นมานะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใน build นี้ก็มี Windows Studio Effect นะครับ เบลอฉากหลังเว็บแคม อันนี้ไม่ต้องไปใช้ซอฟต์แวร์ใด ๆ แล้ว คุณเสียบเว็บแคมเข้าไปปุ๊บคุณสามารถสั่งเบลอฉากหลังได้เลย ก็ทำเป็นหน้าชัดหลังเบลอได้เลยนะครับ แล้วก็มีโหมดประหยัดพลังงานบน PC แบบใหม่ครับ ตัวนี้ตั้งค่าได้ละเอียดกว่าเดิมชื่อว่า Energy Recommendation ในหน้า Task Manager นะครับ ก็จะมีช่องค้นหา Search เอาไว้หาพวก process ที่เราต้องการบางทีเรา run ดู process แล้วโอ้โห process มีเป็นแบบหลายสิบตัวเลย หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอพิมพ์ Search ได้เลยใน Task Manager นะครับ ฟีเจอร์ต่อมานะครับก็คือ Suggest Action ตัวนี้นะครับเวลาเรา select ข้อความนะครับจะคัดลอกเนี่ยมันก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาให้เราไปค้นหาด้วย Microsoft Edge ทันทีนะครับไปที่ Search Engine เลย ซึ่งก็น่าจะเป็น Bing ก่อนนั่นเองนะครับก็ถือว่าสะดวกดีบางทีเรา Copy ปุ๊บเราอยากจะ search เลย เราก็เลือกจากไอตัว pop up ตัวนี้ได้เลยนะครับสะดวกดีอ่ะรอดูต่อไปใครคิดว่าจำเป็นไม่จำเป็นกับหลักวินาทีนะฮะแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ให้หรอกต้องเป็นคนที่เป็น Developer นะฮะถึงจะเข้าไปอัปเดตได้หรือเป็นสมาชิก Windows Insider ได้นะครับ ต้องรออีกสักพักหนึ่งแหละกว่าจะมาเป็นตัว Release Version นะครับ น่าจะเป็นปีหน้ามั้ง รอดูครับ
ล้ำหน้าโชว์